แล้วถ่ายจบแล้วนะขอบคุณครับต้องไปซ้อมมวยนะพี่นะ
ครับผมครับผมเฮ้ยครับ ครับผม
อ่ะเรามาต่อกับเรื่องน้าหมูพอหลังจากนั้นน้าหมูก็คือใช้ชีวิตอยู่แดนสิบก็คืออยู่ข้างล่าง
ใช่
ก็คือส่งเสียพวกน้องๆ
ใช่
เป็นระยะเวลานานไหมในการอยู่แดนนั้น
ก็อยู่แดนนั้นประมาณปีสี่หกแล้วก็โดนย้ายไปคลองไผ่เพราะว่าแดนสิบชักวุ่นวายแล้วเขาห้ามส่งของห้ามอะไรกันอย่างนี้ไง
อ๋อ
แล้วน้าก็เป็นคนที่ดื้อใช่ป่ะ
ครับ
น้าจะทิ้งน้องได้ยังไงน้าก็ต้องส่งเรายอมทะเลาะกับนายอยู่แล้วอะ
ก็เลยต้องโดนถูกย้าย
ย้ายไปคลองไผ่เยอะ
ย้ายไปตอนนั้นก็คือว่าเป็นล็อกย้ายหรือว่าย้ายน้าหมูไปคนเดียวเลย
ย้ายเราไปมีประมาณมียี่สิบกว่าคนเราเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นรถเลย
ก็จะบอกว่ามันเหมือนแบบว่าเอ่อยัดน้าหมูไป
ใช่
ในล็อกนั้นไปเลยก็ไปตกที่เรือนจำกลางคลองไผ่
ใช่ ใช่
อ่ะไปถึงวันแรกเป็นไงฮะ
ไปถึงวันแรกน้องๆที่คลองไผ่ก็มายืนข้างลูกกรงเรียกเพราะว่าเรือนจำคลองไผ่ตอนนั้นมันเป็นลูกกรงธรรมดาตะข่ายเหล็ก
อือฮึ
มองไปถึงฝ่ายควบคุมเพราะว่าเราต้องลงรถมา